สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับผม มื้อนี้ใส่เบ็ดขั้นนะครับ กับเหยื่อบักหอยเชอรี่นะครับผมได้บักหอยเชอรี่มาคือเก่า หอยเชอรี่ <coughs> ว่ามันสิเศร้าไข่ฮะเนี่ยเศร้าอยู่เลยพี่น้อง มื้อนั้นไปใส่เบ็ดถือฝนอีกโอ้ขึ้นมาเฮือ เปียกฝนนะอยู่กลางแจ้งไม่มองลบฝนมาเนี่ย เปียกฝน เปียกฝนแบบ <laughs> ไข่ขึ้นมากที่เก่าพี่น้องวันนี้ก็ซิไข่ๆเนี่ยก็เลยว่า เดี๋ยวสิมาใส่เบ็ด นี่ครับผมห้วยเสียงหำให้พี่น้องได้เบิ่ง อีกจักรอบหนึ่ง ไม้นี่ก็บ่ได้มาโดนแล้วนะครับแต่ว่าคนหากินหลาย แต่วันสิมีป่าบ่กับบ่แน่ใจว่าคนกวนอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง คนกวนตลอด นี่แหละครับผมใส่เป็นน้ำหิมฟังนี่แหละ เบิ่งกันครับผมว่าสิเป็นจังไดไปครับผม ไปลุยไปใส่เบ็ดน้ำกันครับ ไปครับ เวลาบ่สบายเนี่ยเมื่อยหลายหลายพี่น้อง ปลาบ่ อันแถบแปลนแท้ ใส่แบบซ่อนเบ็ดเลยพี่น้องใส่จมเลย ครับเป็น หากินใส่หม้องใส่หยังน้ำ อืม อ่ะเดี๋ยวผมสิขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆคือกันนะครับเดี๋ยวจังถามมาดูผลงานกันนะครับ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับผม หิมห้วยหิมหนอง ปุ่นเจ้ากูม่วงกัน นี่ครับผมบรรยากาศ ดีๆมาลองเบิ่งเบ็ดกันครับผม ลุ่นเบ็ดกันเฮ้ยสีคือบ่ นี่มากับสมุนหน่อยๆนี่ หนองมันอยากเปลี่ยนเด้พี่น้อง คนกวนตลอดสิมีปลาบ่แนวกินมา เนี่ยหลอนอยู่เลยล่ะ มันมีตัวพี่น้อง ไปไปแช่น้ำยังล่ะหึ ไปลอยไป ลอยไป ลอยเลย หมานบ่ครับ โอ้ปลาเบ็ดผมก็บ่ ถือ
คือบ่เบ็ด
เบ็ดก็บ่คือ
เอาแย่หยัง
เนี่ยหอยมาใส่ ใส่น้ำพุปลาถืออยู่ อยู่ อยู่ผมบ่มีแนวกิน
แย่หัวหอยนี่บ่
แม่นครับ แต่ว่าใส่หกหกก็ถือดีนะครับนั่นใส่น้ำน้ำพุ อยู่นี่บ่อยู่นี่บ่ถือ อยู่นี่ปลา บ่หกมันบ่ค่อยอั่น กินปานใดคือ
ฟังก็บ่ค่อยเห็นดินเลย
เออ
หลอกกับพวกเขา ผ่านไปที่เนี่ย ที่ตรงที่เนี่ย
ไปลอยไปยังไง
เดินน้ำที่เด็กเลย
โอ้ ไป ก็ถืออยู่แล้ว <laughs> ปากหนึ่งเด็ดจักตัวนี่ครับ หลายอยู่บ่
สิบกว่า
อืมปลาหยังครับส่วนใหญ่
ปลาขาวนี่แหละ
ขาวเฮานี่นะ
ดังถือร้านแล้วผ่านปลดเอาไปปลดบาน
<laughs>
กลางกองทั้งเฮียน
อืม ถือเป็นด่างบ่
อืม
เออ เบ็ดบ่คือหรอกครับ
ฟังไม่ไกล
เพิ่นมีฟาร์มอยู่แม่นบ่ครับ
อืม ลูกร้านเหรอวะ ลูกร้านอะไรเฮ็ดอยู่ หลายพวก
เฮ้ย จะหมุนนี่ หมุนหน่อยหน่อยนี่ นุ้ยนุ้ย นี่ <laughs> หน้าขาวหลอกๆเฮ้ย นุ้ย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  โอ้ยพี่น้อง บกคือครับไม้นี่ เด็กปลา ป่นบนเรา เอ้า เฮ้ย หลังนี้ หลังนี้มีโตครับ นี่นี่ พันแนวนั่น พัน พันปากเลย <laughs> โอ้มัดแนวเนี่ย โอ้ ปลาเดี๋ยวเดี๋ยวปนอยู่พี่น้องเอ้ย นี่แหละ เต็มแรก เต็มแรกของเรา หยอกกันหยอกกัน เบ็ดไก่เบิดนะพี่น้องเอ้ย นี่ได้เพิ่มบ่ หลังนี้คือจังพันๆนะครับ พันหญ้าพันหญ้าเลย กัน ป่าบ่ โอ้ โอ้ผือบาท <laughs> ผือบาทนี่ครับผม ปลาคอ แต้มสองครับ เออ สวยอยู่ อ่ะเดี๋ยวปนอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ย กินพอดีปันใด เฮ้ย นอนยังอยู่นี่นะฮะ นอนยังอยู่นี่นี่นี่เอาตัวนี้เลยเนี่ยไปหมกนี่ เอาละ ไปหมกเลย นี่มานำเลยเนี่ย ว้าย เป็นหมาเฝ้าบ้านได้เลยเพื่อนนี่ มานำเสือ เบิดแล้วพี่น้องเบ็ดเฮา หลังนี้คือสิบ่ถือ เบิ่งจากลักษณะแล้ว โอ้ย ไปครับผมไปสรุปผลงานกันครับ หายังเด่นนี่ หายังบอกกันนะ หายัง หู้ยังเด่นเนี่ยมันกันเอา ครับพี่น้องมื้อนี้ก็นี่แหละครับผมผลงาน ปลา ขอหน่อยสองตัวพอดีปน ก็ รุ่นด้ามผ้าด้ามมีดเท่านี่แหละ <laughs> โอ้ย กินบ่ดีปานใดไม้นี่แต่ว่าก็ มาลองเบิ่งนะครับมันเปลี่ยน เหยื่อบักหอยใส่หกจังหน่อยครับพี่น้องใส่เปลี่ยนบ่ค่อยถือ โอ้ยอย่ามาสาดินใส่กันเพิ่นนี่โอ้ย นี่แหละครับผมเป็นวิธีแบบบ้านๆเนาะหาอยู่หากินกะอะหมันแหน่บ่หมันแหน่นะครับผมก็แต่ว่าก็ได้ติดไม้ติดมือมาฝากพี่ฝากน้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จึงบ่พลาดคลิป คลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุ่นตาเบิ่งครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ